วันนี้ตื่นเช้าวันอาทิตย์พาขับรถมาที่คลอง สิบสี่ หนองเสือปทุมธานีนะคะ มาฟังการแสดงธรรมของท่านอาจารย์ปัญญา นีลวณโณที่นี่ค่ะ นิรวานสถานโพธิกำจร หรือจะเรียกสั้นๆว่านิรวานก็ได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ที่หนึ่งและที่สามของเดือนค่ะ ท่านอาจารย์แสดงธรรม เราก็มาสดับตรับฟังสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้บอกสอนเพื่อที่จะน้อมนำมาปฏิบัติ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยข้องใจอะไร ก็ถือโอกาสมาถามไถ่ท่านอาจารย์ได้ ที่นี่นิรวานสถานโพธิกำจร หรือเรียกสั้นๆว่านิรวานก็ได้ ตามมาค่ะ มาค่ะ เราเข้าไปด้านในกันนะคะ จากด้านหน้าศาลานะคะ เรากำลังจะไปหาที่นั่ง หยิบเสื่อ ที่รองนั่งของตัวเองมา แล้วก็ ร่มไม้ ร่มๆตรงไหนก็ นั่งได้เลยค่ะ มาถึงแล้วก็แวะได้ตรงนี้ค่ะ จะมี จิตอาสามาช่วยดูแลท่านที่มาร่วมฟังการแสดงธรรมมาสดับตับฟังธรรมะ มีน้ำให้นะคะเนี่ยค่ะ เสื่อ หยิบไปได้เลย จะแบบนี้ก็ได้ มี
เสื่อเสื่อผืนเล็กก็ได้ถ้านั่งคนเดียวอ่ะ
ขนมมีผลไม้ให้ มีเสื่อจะแบบเล็กแบบใหญ่ก็ได้ <laughs> สาธุค่ะ ค่ะ แล้วก็เตรียม ถ้าจะอยู่ถึงช่วงบ่ายก็เตรียมอาหารมาด้วยเสบียงนิดหน่อย เนี่ยค่ะ อย่างเช่นท่านนี้ <laughs> เตรียมเสบียงมาด้วย <laughs> เสบียงมาด้วย สาธุค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นวัฒนธรรมของเราที่นี่นิรวานสถานโพธิกำจร ดูแลตัวเอง ท่านอาจารย์มีธรรมะให้ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังท่านอาจารย์กัน บริเวณนี้แหละค่ะ มีไลฟ์นะคะ ทุกครั้งที่แสดงธรรมก็จะไลฟ์ทาง Facebook Page นิรวานสถานโพธิกำจร ถ้าหากว่าไม่สะดวกที่จะมาก็ติดตามทางไลฟ์ได้ ที่นี่เรียบง่าย ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะคะ อยากนั่งตรงไหนก็นั่งได้ เท่าที่จะได้ยินเสียงท่านอาจารย์ไปถึง ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ถ้านั่งเสื่อไม่ถนัดก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็อุปกรณ์เตรียมไลฟ์ก็จะมี จิตอาสา มาช่วยดำเนินการให้
สำหรับวันนี้เรา จะมาทำความเข้าใจเรื่องมรรคกันนะ มรรคเหมือนกับบอก แผนที่ว่าถ้าต้องการถึงสิ่งนี้ต้องแบบนี้แบบนี้นะนี่คือทาง นะ ทางที่บุคคลต้องก้าวไป เพื่อจะถึงจุดที่พระองค์เข้าถึง นั้นเรื่องของมรรคเนี่ยพอใช้คำว่าทางมันทำให้เรา สับสนขึ้น แต่จริงๆเป็นระบบปฏิบัติที่พุทธที่พระพุทธองค์เนี่ยได้วางไว้เหมือนบอกแผนที่เลยเรียกมันว่าทาง วางไว้เหมือนบอกแผนที่นะ สำหรับคนที่ต้องการตามหา สิ่ง ที่เป็นอมตะธรรมหรือถึงแล้วคนนั้นพ้นแก่เจ็บตายเนี่ยพระองค์ชี้ทางไว้คือบอกทางไว้ โดยข้อสรุปคือบอกวิธีการเอาไว้นะมรรคคือวิธีการที่เข้าถึง กำหนดเป้าหมายไว้ชัดเจนว่าเป็นวิธีเพื่อเข้าถึง ฐานะ ของการสิ้นสุดแห่งทุกข์คือสิ้นการเกิดนั่นเอง ต้องเป็นไปเพื่อทำให้บุคคลถึงความสิ้นตัณหา พอสิ้นตัณหาจึงทำให้บุคคลนั้นสิ้นการเกิด พอสิ้นการเกิดจึงถึงฐานะที่เรียกว่า เข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ เป็นระบบปฏิบัติที่มีปลายทางคือต้องการให้สิ้นตัณหาเพราะถ้าไม่สิ้นตัณหาการเกิดสิ้นไหมไม่สิ้นนะการเกิดไม่สิ้นก็หมายถึง ไม่ถึงจุดอันเป็นที่สุดแห่งทุกข์ จุดที่สุดแห่งทุกข์อยู่ที่ความสิ้นตัณหาเท่ากับระบบปฏิบัติเนี้ย มีไว้เพื่อให้คนรู้ถึงความสิ้นตัณหา และเป็นวิธีการที่ถ้าทำตามแล้วเนี่ยตัณหาจะต้องสิ้นไป เป็นวิธีที่ถ้าทำแล้วเนี่ยตัณหาจะต้องสิ้นไป วิธีอื่นไม่มีต้องวิธีนี้เท่านั้น จึงทำให้สิ้นตัณหาได้ และถ้าสิ้นตัณหาได้คนนั้นจึงรู้ถึงนิพพานซึ่งอยู่ที่ความสิ้นตัณหา นี่พระองค์แสดง เรื่องมรรคเอาไว้
อิ่มใจ กับธรรมะ กันไปแล้ว เมื่อเช้านี้นะคะ ท่านอาจารย์แสดงธรรมเรื่องมรรคค่ะ แล้วก็พอภาคบ่ายก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจใคร่รู้มีข้อสงสัยได้ถามคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากที่มาฟังธรรมอยู่ด้วยกัน หรือว่าจากที่รับชม Facebook อยู่ที่ไหนก็ตาม สามารถที่จะสอบถามคำถามได้ค่ะ และแน่นอนค่ะ ท่านอาจารย์บอกสอนเน้นย้ำเสมอว่าธรรมะไม่ได้อยู่ที่ใครรู้มากกว่าใคร แต่อยู่ที่ใครนำไปปฏิบัติ นี่คือข้อแตกต่าง แล้วพบกันนะคะที่นี่นิรวานสถานโพธิกำจร หนองเสือค่ะ คลอง สิบสี่ หนองเสือปทุมธานี ทุกวันอาทิตย์ที่หนึ่งและสามของเดือน วันนี้ ก็พบกับสิ่งดีๆแล้ว กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปของเราค่ะ แล้วพบกันค่ะ